สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2022 นะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล channel แทนผู้อ่านนะ จะแนบไว้ให้ใต้คลิป <coughs> ขออภัยค่ะ พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ แต่ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะ <coughs> เอาล่ะ เปิดดวงชะตาราศีเมษ เปิดดวงชะตาความรักราศีเมษ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคนโสดก่อนนะ Facebook Instagram Line แอดนะคะ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนะ เปิดดวงความรัก ราศีเมษคนโสดค่ะ คนโสด Energy นะคะ สมกับเป็นคนโสดจริงๆนะ คนโสดในเดือน มิถุนายนนี้นะ ผู้อ่านมองว่าคุณไม่ได้โฟกัสไปเรื่องความรักมากเท่าไหร่เลยนะ คุณค่อนข้างจะสนใจหรือว่าโฟกัสเรียกได้ว่า work on yourself ต้องบอกว่าแบบนั้นโฟกัสหรือว่าสนใจไปที่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการใช้ชีวิต บางท่านอาจจะโสดมานานจนมีความรู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสเจอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่คนที่เจอเนี่ยคุณก็ภาวนาขอให้ได้เจอคู่แท้ของคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการสำหรับคุณคนโสด ทีนี้เนี่ย energy ตัวคุณค่อนข้างชัดเจนมากเลย King of Swords ออกมายืนยันเลยว่า ถ้าในช่วงเวลานี้ไม่เจอคนที่ใช่ คุณก็ไม่ไปต่อ คุณไม่คุยนะ คุณไม่สานสัมพันธ์ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าเสียเวลา Energy ของ King of Swords นะคะ จะเลือกความสุขของตัวเองเป็นหลัก ซึ่งผู้อ่านมองดูว่ามันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ The Fool คุณมีเกณฑ์การเดินทางค่ะ การเดินทางได้รับโชคลาภ การเดินทางทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ขออภัยค่ะ คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นธุรกิจกิจการงานใหม่ คุณมีเกณฑ์การเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ มีเกณฑ์การเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศ นะมีเกณฑ์การขยับขยายธุรกิจ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะเพิ่งรู้สึกว่าเพิ่งจะฟื้นนะคะจากธุรกิจที่มันซบเซาที่ผ่านมาธุรกิจมันเริ่มดีขึ้นแล้ว ขอใช้เวลาช่วงนี้สักหน่อยในการดูแลกิจการงานทั้งหมดให้มันดีก่อนนะ คุณยังไม่พร้อมในเรื่องความรักเท่าไหร่ คือถ้าจะมีเนี่ยบอกเลยว่าคุณต้องการความพร้อมนะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานเพราะคุณมีความรู้สึกว่าไม่มีใครดูแลตัวคุณเองได้ดีเท่าตัวคุณหรอกนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวคุณเนี่ยอาจจะเป็นเรียกได้ว่าหัวหน้าครอบครัว หรือว่าเป็นคนที่คอยดูแลการเป็นอยู่ของคนในครอบครัวนะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ คนที่คุณรักทุกคนเลย Energy ออกมาบอกว่าคุณมีตรงนั้นนะคะ ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่จำเป็นต้องเร่งรีบนะคะ เพราะว่าชีวิตคุณในเวลานี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณมีความมั่นคงดี เรื่องงานการงานการใช้ชีวิตของคุณมันก็ดีด้วยตามลำดับ มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเรื่องความรักคุณรอได้นะถามว่าเมื่อไหร่จะเจอคนโสดราศีเมษจะได้เจอคนที่ถูกใจน่าจะในช่วงเดือนหน้าขึ้นไป 2 เดือนบวกลบนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างแดนหรือว่าอยู่ไกลกันได้นะคะ อาจจะมีการพบเจอจะเจอกันทางโซเชียล ถ้าท่านใดได้เจอแล้วในช่วงเดือนนี้ อาจจะยังไม่ใช่คนที่คุณรู้สึกพึงพอใจแล้วคุณก็อาจจะบล็อกเขา ในเร็วๆนี้ด้วยจ้า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่านะคะ มีข้อความอะไรบ้างนะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกให้คุณได้รู้นะคะสำหรับคุณคนโสดนะ ไหนดูซิenergy ของ Nine of Cups ขึ้นตั้ง2ครั้งเนี่ย นั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้คุณมีความสุขดี คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินเป็นอย่างดี เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการท่องเที่ยว เป็นเดือนแห่งการมีความสุขกับครอบครัว หรือว่าได้ทำสิ่งต่างๆทั้งหลายเพื่อตัวคุณเองบ้างหลังจากที่เหนื่อยนะคะ ในการดูแลผู้คนรอบข้างนะคะ ของคุณมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ Energy ออกมาบอกว่า ไล่ตามความฝันของคุณ เดินตามความรู้สึกความสุขของคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้สื่อถึงโซเมทของคุณในช่วงเดือนนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรู้สึกว่าจะไม่เจอ คุณรู้สึกว่ามีอยู่จริงแล้วก็จะได้เจอค่ะ แต่เพียงแต่ว่ามันจะเป็นในช่วงเวลาที่คุณน่ะ รู้สึกพร้อมนะ แต่ว่าคุณก็จะก้าวตามความฝันของคุณต่อไป แล้วมันก็จะประสบความสำเร็จ เอาล่ะ ช่วงเวลานี้ผู้อ่านมองดูคุณใช้เวลาทุ่มเทกับครอบครัวนะคะ ในเรื่องครอบครัวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ รออีกหน่อยคุณจะได้พบเจอกับ New Love นะคะ รักครั้งใหม่น่าจะอย่างที่ผู้อ่านบอกนะ 2 เดือนขึ้นไปบวกลบ เดือนนี้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ถ้ามีปัญหาอะไรในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเคลียร์ใจกันให้ดีๆ แต่ผู้อ่านมองดูว่าเคลียร์แล้วนะ และ Angel หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเตรียมมอบสิ่งดีๆทั้งหลายที่คุณต้องการนะให้ ในช่วงเดือนนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ เรามาต่อกันที่คนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานะไม่ชัดเจนนะจะเป็นยังไงบ้าง เปิดดวงความรักราศีเมษสำหรับ คนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะ คนคุยสถานะไม่ชัดเจนค่ะ Magician โอเคค่ะ คุณคุยสถานะไม่ชัดเจนบอกแล้วว่าคุณค่อนข้างจะเครียดกับคนคนนี้แล้วคุณก็คงจะ give up ในเร็วนี้ give up หมายถึงพอแล้วไม่ไปต่อเริ่มต้นใหม่โฟกัสไปยังสิ่งที่คุณต้องการและให้เกียรติตัวเองนี่คือ energy หลักของคุณเลยเพราะอะไรเพราะว่าคุณดีลกับคนที่ คุณไม่สามารถที่จะมีความรู้สึกว่าไว้ใจเขาได้หรือเขาไม่มีทางที่จะมีความชัดเจนในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะเบื้องหลังเขาอาจจะมีคนคุยหรือมีความจริงเกี่ยวกับตัวเขาคือเขาไม่ได้แบ่งปันตัวตนของเขาเท่าเทียมกับที่คุณนะคะแบ่งปันนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนไม่รู้จักเขาเลยพยายามคุยเท่าไหร่คนคนนี้ก็เหมือนมีกำแพงกั้นเหมือนมีความรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนเดียวนะคะในชีวิตเขาหรือคุณไม่ใช่คนเดียวในช่วงเวลานี้ที่เขาคุยนะคะซึ่งมันก็ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะแต่คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่การสื่อสารใหม่เกิดขึ้นนะเกิดจากการภาวนาอธิษฐานของคุณด้วยคนคนนี้ไม่ได้มีอะไรตรงตามที่คุณวอนขอสักอย่างเดียวนะคะนิสัยใจคอหรือว่าการเปิดเผยในความสัมพันธ์ไม่มี คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดเสียใจเสียดายและเครียดคุณอาจจะเสียเวลากับเขามาเนี่ยประมาณ 3-8 เดือนบวกลบนะคะ แต่คุณมีความรู้สึกว่าไม่น่าจะไปต่อได้แล้วควรจะต้องนะคะเปลี่ยนแปลงคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ค่ะเกิดการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้นะคะและคุณจะได้พบเจอกับโซลเมทของคุณนะคะจากแรงบุญแรงอธิษฐานดังนั้นช่วงนี้ถ้าเครียดก็ไปทำบุญสักหน่อยละอธิษฐานจิตขอใหม่ขอคนที่ใช่ขอเนื้อคู่ของคุณ Energy Eight of Wands มันคือ Soulmate Connection อยู่ตรงนี้คุณจะได้เจอนะคะเนื้อคู่ของคุณซึ่งอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูซึ่งคนคนนี้ชัดเจนกว่าลงตัวกว่าเข้ามาแล้วเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะรวดเร็วด้วย อาจจะเป็นคนที่อยู่แดนไกลโชคชะตานำพาให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือเริ่มมีคุยแล้วคุณจะตัดสินใจเลือกคนนี้แหละแล้วก็บล็อกคนนี้หรือไม่ก็ยุติการสื่อสารกับคนคนนี้ที่ไม่มีวันจะชัดเจน Energy Seven of Swords ยืนยันอยู่แล้วค่ะว่าความชัดเจนมันยากมากยากมากๆยากถึงขีดสุดเลยต้องบอกว่าแบบนั้นนะคะดังนั้นก้าวต่อไปค่ะเพราะ New Love นะคะกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ นะคะอาจจะ1อาทิตย์1วันหรือ1เดือนขึ้นไปก็เป็นไปได้นะแต่ไม่น่าเกินกว่านั้นหรอกเพราะ energy ค่อนข้างรวดเร็วอยู่พอสมควรทีเดียว เอาละสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะบอกอะไรคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกคุณว่า balance นะคะอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้ดีค่ะแล้วคุณจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมคุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะจาก soulmate จากคู่ของคุณเท่านั้นถ้าคนที่ไม่ใช่ยังไงยังไงก็ไม่มีทางนะคะที่จะให้คุณในสิ่งที่คุณต้องการได้แล้วเขาก็ไม่มีวันรู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่คุณทุ่มเทให้ด้วยเช่นเดียวกันสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยคือมันยังไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์เลยนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรกันเลยแหละนะ inner calling จิตใต้สำนึกของคุณนะคะดึงดูด สิ่งที่คุณต้องการดังนั้นนะคะคุณรู้แล้วล่ะว่าอันนี้ไม่น่าจะใช่คุณพยายามแล้วให้ตั้งต้นใหม่ค่ะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาดึงดูดโซเมทของคุณเข้ามาทำบุญทำกุศลนะคะตั้งเป้าหมายใหม่นะคะขอพรให้ดีว่าคุณต้องการอะไรคุณรู้แล้วนะว่า ความไม่ชัดเจนมันเกิดจากอะไรอะไรที่คุณไม่ชอบผลนี้ขอใหม่ขอในสิ่งที่คุณชอบและต้องการจริงๆนะเช่นขอคนที่ชัดเจนตั้งแต่ต้นจนจบไปเลยแล้วคุณก็จะได้รับ เห็นไหมคะ Energy New Love ขึ้นตั้ง2ครั้งเนี่ยนะเบาซะที่ไหนเร็วๆนี้ด้วยคุณจะได้เจอกับนะคะรักครั้งใหม่ของคุณนะคะซึ่งบอกเลยว่าคนนี้สมหวังนะเพราะเขาจะชัดเจนตั้งแต่ต้นจนจบอย่างที่ผู้อ่านเคยบอกไว้และอย่าลืมอธิษฐานจิตด้วย เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คู่ที่เป็นประเด็นนะ คู่ที่เป็นประเด็นนะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะ ความรักคู่ที่เป็นประเด็นนะเปิดดวงความรัก ที่เป็นประเด็นราศีเมษค่ะ เอาละ Judgment ต้องบอกว่าชีวิตดราม่าฟ้าหลังฝนเนาะต้องบอกว่าแบบนั้นอ่ะ Clarify for ครับฝั่งคุณหน่อยนะPower of Couple และ Two of Pentacles โอเค คู่ที่เป็นประเด็นคนคนนี้น่าที่จะยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ in and out on and off มาได้สักระยะแล้ว คุณเหนื่อยค่ะคนนี้แม้ว่าเขาจะพยายามกลับเข้ามาอีก วูบวาบเหมือนสายลมพัดพา นะคะ แม้ว่ากลับเข้ามาอีกในช่วงเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายนผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจหันมามองดูถ้วยใบใหม่บ้างนะคะ เพราะว่าถ้วยใบเดิมหรือว่าคนที่เป็นประเด็นด้วย มองออกเลยว่าผลลัพธ์มันอาจจะเดิมๆอยู่หรือเปล่านะคะ อาจจะทักทายมานะรวดเร็วทันใจนะพยายามทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วมันก็วูบลงไปอีกนะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าหนนี้เขากลับมาอีก คุณอาจจะไม่ไปต่อนะคุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่และคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่กับชาวธาตุดินด้วย สิ่งที่คุณต้องการจะเห็นจากคนคนนี้คือการพยายามมากพอในการที่จะรักษาความสัมพันธ์หรือในการที่จะมีคุณไว้ในชีวิต เขาต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขาทำได้ไหมนะคะ ถ้าทำได้ก็ได้ไปต่อ ถ้าทำไม่ได้ก็พอแค่นี้ Energy คุณมีเกณฑ์การตัดสินใจเลือกนะคะ คุณจะมี new relationship เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเลือกนะคะ แล้วก็คนที่เป็นประเด็นเนี่ยเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็ยังคงวนเวียนอยู่ แต่ทีนี้เนี่ยคุณรู้สึกเบื่อมากกว่า เบื่อกับการ juggling ในความสัมพันธ์หมายถึง เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวติดติดดับดับนะคะ เหมือนจะพัฒนาเหมือนจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว เสร็จแล้วเขาก็มาอยู่ในมุมเดิมนะ มุมหมด ในความที่เป็นตัวตนของเขาซึ่งคุณไม่ชอบอ่ะ คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วคุณเหนื่อย Energy หลัก Judgment Saint Michael ออกมาบอกเลยว่านะคะ เป็นฟ้าหลังฝน เป็นชีวิตหลังดราม่านะคะ เป็นชีวิตหลังจากที่ได้เจอความรักที่คุณรู้สึกว่า โอ้ยมันยากเย็นแสนเข็ญ พอแค่นี้เถอะยุติเถอะก็จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ Energy เนี้ยมันอาจจะหมายถึง reunion ได้ แต่ผู้อ่านไม่เห็นความร่วมมือจากตัวเขาสักเท่าไหร่เลย ด้วยความเป็น Nine of Swords วูบวาบวูบวาบแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองพอสมควรนะคะ ดังนั้นก็ต้องอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณไปต่อแล้วคุณรับมือไหวไหม แต่คุณเริ่มลังเลแล้วว่าอาจจะไม่ไปต่อ คุณอาจจะใช้วิธีนิ่งเฉยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เพื่อที่จะดูนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าเขาพยายามมากพอไหม ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นผู้อ่านมองดูว่าคุณจะยุติเลยนะ ยุติ วังวนเดิมๆสักทีและตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ คุณมีเกณฑ์ตัดสินใจเลือกแน่ๆนะคะ ระหว่างคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีมีความสุขชัดเจนนะคะ ในตัวตนพร้อมที่จะปรับปรุงตัวนะ พร้อมที่จะเรียนรู้กับคนคนนี้ซึ่งคุณก็มีความรู้สึกว่าเขาพร้อมได้พักเดียวเดี๋ยวไม่พร้อมอีกแล้ววูบวาบวูบวาบเหตุการณ์อาจจะสับกันได้ไว้เวอร์ซ่าแต่คู่ที่เป็นประเด็นมันไม่คาราคาซังนานนะคะ คือเขาจะทำตัวเขาเองอะให้คุณได้ตัดสินใจปิดจบความสัมพันธ์หรือไปต่อเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเขาเลยว่าเขาทำตัวเขาเองให้เป็นแบบไหนนะคะ ถ้าไปต่อในความสัมพันธ์ใน Judgment ออกมาบอกว่าอาศัยการประนีประนอมเยอะ อาศัยความเข้าใจเยอะ แล้วเขาถึงจะเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ แต่ถ้าเขาไม่เป็นอย่างใจ ซึ่ง energy มันออกมาแนวโน้มว่าคุณอาจจะไม่ไปต่อ เพราะว่าคุณก็น่าที่จะรู้นะคะ คนคนนี้ดีที่สุดว่าดีได้พักเดียวเดี๋ยวก็ กลับไปเป็นอย่างเดิมอีกแล้ว ซึ่งคุณรู้สึกว่าโฮสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ไหว ไม่รอคอยไม่อดทนนะคะ อยากที่จะ move on แล้วเริ่มต้นใหม่นี่คือสิ่งที่คุณนะคะ ตัดสินใจที่จะทำแล้วก็ดวงชะตาเปิดออกแล้วด้วยให้คุณได้เจอนะคะ สิ่งใหม่ๆที่ดี ดังนั้นก็จงตัดสินใจเลือกในสิ่งที่คุณมั่นใจ เพราะคุณมีเซนส์นะคะ บางสิ่งบางอย่างจะบอกคุณและทำให้คุณสามารถเดินไปได้อย่างถูกต้องด้วย เพราะความรู้สึกมันบอกอยู่แล้วนะคะ ความรู้สึกคนเราอะมันไม่โกหกสำคัญว่าเราจะโกหกตัวเองไหมเท่านั้นเองนะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีข้อความอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างนะ ขอข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณนะคะ ไหนดูซิ สิ่งที่คุณจะได้รับนับจากเนี้ยมันคือคนที่จะต้องพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกับคุณจริงๆนะมีบุญมีบารมีที่มันเสมอเหมือนกันนะคะคุณก็จะได้เจอคนคนนั้นนะถ้าใครเข้ามาแล้วมันไปต่อไม่ได้หรือไม่นานพอแปลว่า น่าที่จะนะคะเป็นคนที่บารมีมันไม่เสมอเหมือนกันมากกว่านะคะก็อย่าได้เสียอกเสียใจค่ะก้าวต่อไปได้เลยนะคุณค่อนข้างจะ up level ความรู้สึกนึกคิดหรือ vibration คุณเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะเพราะเขาสอนคุณเยอะนะคะ หันกลับมารักตัวเองให้เกียรติตัวเองนั่นเป็น powerful นะคะเป็นพลังอำนาจสูงสุดในการที่จะดึงดูดคนที่เขารักแล้วก็ให้เกียรติคุณเหมือนที่คุณให้เกียรติตัวคุณเองนะคะสำหรับผู้ที่เป็นประเด็นนะ เอาล่ะ Romance Angel เนี่ยจะบอกคุณว่า passion คุณคงจะได้เจอกับความรักที่คุณรอคอยมานานสักทีนะคะ It is safe for you to love รักที่ปลอดภัย ความรักที่มันมี passion ความรักในแบบที่เขาคนนั้นชื่นชมคุณเสมอ ไม่ด้อยค่าคุณนะคะ ไม่เห็นความตั้งใจหรือความพยายามของคุณเป็นแค่กล่องเปล่าๆ ในนั้นไม่มีอะไรเลย ไม่ใส่ใจเลยนะคะ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะได้มีความสุขกับคนที่เขาทำให้คุณรู้สึกว่านี่แหละนะคะ คือคนที่คุณต้องการจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นประเด็นด้วยหรือคนใหม่เขาจะต้องมีสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เพราะว่าในความรักความสัมพันธ์มันจะต้องความรักโดยเฉพาะความสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้องเป็น safe zone ของเราด้วย safe zone ปลอดภัยอบอุ่นนะคะ มีความสุขเมื่อเวลาที่มีเขาหรือเธอในชีวิตนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะ เดี๋ยวเรามาดูที่คนมีคู่ไม่ได้มีประเด็นกันเลย ความรักของคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะ เปิดดวงความรักคนมีคู่ราศีเมษค่ะ เปิดดวงความรักคนมีคู่ราศีเมษนะคะ คนมีคู่ราศีเมษ ว้าว มั่นไปแล้วหรือเปล่าคะ หรือว่าเขาน่าจะขอคุณแต่งงานไหมอ่ะ ดูสิ เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขมากจริงนะ คนมีคู่คะ โอ้ดีตรงเลย ยังไงก่อน โอ้ยช่วงนี้คู่ของคุณค่อนข้างที่จะใส่ใจดูแลคุณเป็นพิเศษนะ เรียกได้ว่าไม่ห่างไม่หายคอยอยู่ใกล้ๆตลอดเลยนะ มีเกณฑ์การ transform ความสัมพันธ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ การ offer love การเดินทาง การสื่อสาร แล้วก็การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายด้วย การเริ่มต้นสู่สิ่งใหม่ๆ โอ้เยอะแยะไปหมดเลย คู่ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เอซี่ออกมาบอกว่าคนมีคู่เตรียมได้เลยอีก 4 เดือนข้างหน้านะคะ มีเกณฑ์ว่าบางท่านอาจจะถูกขอแต่งงานแล้วนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสถานะเกิดขึ้นจากคู่ของคุณ แต่ว่ามีเกณฑ์ว่าเขาจะขอคุณแต่งงานนะคะเพราะคุณเป็นคุณผู้หญิง คุณผู้ชายคุณอาจจะมีเกณฑ์ขอเขาแต่งงาน เพราะความรักมันไปได้สวย แล้วมันมีความสุข ผ่านขั้นตอนของการเรียนรู้มาแล้ว ปรับปรุงมาแล้วทุกอย่างมัน perfect สำหรับคุณทั้งสองคน มีเกณฑ์ว่าช่วงปลายปีนะคะ ลั่นระฆังวิวาห์แน่นอน อย่าลืมส่งข้อความมาหาด้วยนะ ส่งข่าวมาบอกด้วยนะคะ อัปเดตผลงานกันนะ ผู้อ่านจะได้มีความสุขไปด้วยนะ Energy ของการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากนะ มีเกณฑ์การซื้อบ้านนะคะ ซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะสำหรับคุณสองคนนะคะ แล้วก็คู่ของคุณเนี่ยคอยอยู่ดูแลไม่ห่างเลยนะ แล้วก็ balance การสื่อสาร balance การใช้ชีวิตได้อย่างลงตัวจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็น Queen of Wands คุณมีความสุขมากๆ เขา take care คุณเหมือนเจ้าหญิงทีเดียว นะคะ แล้วก็แผนการที่เคยคุยกันไว้ ผู้อ่านมองดูว่าน่าจะคุยกันมาแล้วเกินกว่า 2 ปีบวกลบนะคะ เรื่องการแต่งงานอะไรเนี่ย มันได้กลับมารื้อฟื้นใหม่และปัดฝุ่นใหม่นะคะ คงจะต้องมีเกณฑ์การตระเตรียมเยอะแยะมากมาย คุณได้คู่ที่เก่งมากๆนะ หมุนเงินทุกอย่างดูแลคุณดี แล้วก็พร้อมที่จะรับผิดชอบครอบครัวนะ คุณผู้ชายเองเงินของคุณก็คงจะเริ่มมีไหลเวียนมานะคะ อยู่เรื่อยๆทำให้คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะดูแลอีกชีวิตหนึ่งแล้วล่ะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีก step แล้วล่ะ พร้อมในการที่จะวางแผนการมีบุตร พร้อมแม้ว่าอยู่ไกลกันก็จะได้มาอยู่ใกล้กันสมดังที่คุณรอคอยไว้นั่นเองนะคะ ดังนั้นคนมีคู่บอกเลยว่า happy สุดๆ ข่าวดีในเรื่องการแต่งงานนะคะกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณแน่ๆในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ เอาล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะบอกอะไรคุณ แต่ถ้าท่านใดผู้หันมองดูว่ายังไงก็มีเกณฑ์ค่ะนะ มีเกณฑ์มากในเรื่องแต่งงาน เรื่องเอกสาร เรื่องการย้ายถิ่นฐาน ไม่มีขึ้นมาในนี้เลย แปลว่าไม่มีอุปสรรคใดๆนะในเรื่องเอกสาร ในเรื่องการย้ายถิ่นฐาน หลังจากปรับตัวแล้วคู่ของคุณดูแลเป็นอย่างดี คุณก็สามารถที่จะเรียกได้ว่า go on ได้เลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่า blessing โหยคุณจะได้รับพรแห่งชีวิต พรแห่งความรักนะคะ อันเต็มเปี่ยมเลยนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่คุณมีความสุขมากๆค่ะ คู่ของคุณก็มีอยู่ใกล้ๆ การมั่นหมายการแต่งงานเกิดขึ้น อนาคตอันสดใสที่มั่นคงกับคู่ของคุณด้วย การงานก็ดีทีเดียวนะ ไม่มีเกณฑ์การเปลี่ยนงาน มีความเป็นไปได้ว่าคู่ของคุณอาจจะมาอยู่กับคุณเองด้วยนะ คือคุณอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายต้องย้ายไป Heaven Door ประตูสวรรค์เปิดออกหมายถึง สิ่งใด ๆ เลยที่คุณเคยตั้งเป้าหมายไว้นะคะ มันกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณในเร็วๆนี้แล้วนะคะ ทั้งเรื่องการสร้างครอบครัว ครอบครัวที่อบอุ่น การมีบุตร บางท่านอยากจะอยู่กันสองคนไม่มีบุตรก็ได้ สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันเหมือนกับ เป็นพรนะคะ เป็นรางวัลของชีวิตที่คุณคู่ควรที่จะได้รับนั่นเอง แล้วคุณก็จะได้รับในเร็วๆนี้นะ Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณ ไหนดูซิ Calling in your soulmate คุณทั้งคู่อ่ะจิตสื่อถึงกันเสมอ คุณต้องการอะไรเขาก็รู้ เขาต้องการอะไรคุณเองก็เข้าใจ ดังนั้นสิ่งต่างๆที่คุณทั้งคู่ตระเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้แหละนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ อย่างที่ผู้อ่านบอกนะ อย่าลืมส่งการบ้านด้วยว่าไปถึงไหนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ขอให้มีความสุขสมหวังในความรักนะคะ ราศีเมษพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ